เห็นแล้วอึ้งวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเมืองน้ำแข็งนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศแค่มาที่พัทยาเท่านั้นและเขาบอกอีกนะครับว่าเมืองน้ำแข็งแห่งนี้ใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณโอแล้วนะครับเจ้าของเมืองน้ำแข็งโอ้โหพอเข้ามาขาวโพลนไปหมดเลยนี่คืออะไรอะครับ
ครับ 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 ด้านนอกนี้เป็นโซนประติมากรรมทรายขาวนะครับก็คือเหมือนเราเอาเรื่องราวของสัตว์หิมพานต์มาแกะสลักเราเป็น งานประติมากรรมน้ำแข็งแบบไทยนะฮะ เป็นที่แรกเลยในอาเซียนแล้วก็ขนาดของพื้นที่ที่ใช้นะครับก็ถือว่าณตอนนี้ก็คือใหญ่ที่สุดในอาเซียน
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็ปกติเข้ามาเที่ยวที่นี่ครับก็จะมีเสื้อกันหนาวให้
นี่คือจุดที่เราจะต้อง
นี่ครับเป็นจุดที่เรารับเสื้อก่อนครับนะครับ
เปลี่ยนเสื้อใช่ไหมครับ ชุดพร้อมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ต้องมีที่ครอบหูด้วยนะครับ
ข้างในนี้-15นะครับ เป็นการผสมผสานงานศิลปะเป็นเทศกาลต่างๆหรือว่าเป็นกิจกรรมอย่างสไลเดอร์
น้องๆเขาเล่นสไลเดอร์ผมก็อยากจะย้อนอดีตไปเล่นสไลเดอร์กับเขาบ้าง เอาละครับไปเลยนะครับ เฮ้ยสนุกดีว่ะ เข้ามาภายในเราจะเห็นประติมากรรมน้ำแข็งที่สะท้อนความเป็นไทยในโดมขนาด700ตารางเมตรจากฝีมือทีมช่างแกะสลักไทยที่กวาดรางวัลมาแล้วทั่วโลกโดมน้ำแข็งนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนที่ผ่านมาเคยมีคนมาแข่งกิจกรรมท้าความหนาวบางคนถอดเสื้ออยู่ได้สูงสุดที่เคยบันทึกมาคือ40นาทีแต่ทุกขั้นตอนต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับมาที่นี่
อ๋อ ก็สนุกดีครับ หนาวมากครับ เตรียมตัวมาให้ดีๆนะครับ ผม10 นาทีมั้งครับ
ไหวไหม
เริ่มสั่นแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
นอกจากเข้ามาโซนที่เป็นสไลเดอร์นะครับก็จะมีโซนของไอซ์บาร์ที่ผมบอกว่า
บา
มันเป็นแก้วน้ำแข็งกิมมิคของแก้วน้ำแข็งนะครับนอกจากว่าจะให้ดื่มแล้วครับก็จะมีจุดให้ขว้าง นะครับขว้างแก้วด้วยเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง
วางแก้วด้วย อย่างเย็นน่ะอย่างเย็นน่ะ แล้วดูสิครับ เป็นวุ้นน่ะ
คือเทไว้นานๆนะครับเดี๋ยวมันจะทยอยกลายเป็นวุ้นเพราะว่าอากาศมัน เย็นมาก จุดขว้างน้ำแข็งครับขว้างแก้วก็คือเล็งเลยครับ อยากจะขว้างใส่ใครก็คิดภาพครับ
โหอยากให้คุณผู้ชมได้ดูครับเนี่ยครับคงมีความโกรธแค้นกันมากนะครับดูจาก แก้วที่โดนขว้างแล้วเอาละนะครับ
โอ้โห
โอ้ เนี่ยแหละครับ เมืองน้ำแข็งนะครับที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ ขอเลยครับลองมาเที่ยวชมกันได้ อยู่ไม่ถึง10 นาทีผมไม่ไหวแล้วครับเรียกได้ว่าเห็นแล้วต้องอึ้งจริงๆครับ